วัยผู้สูงอายุนะคะ เดี๋ยวเรามีการแสดงนะคะ คุณแม่แม่ของเราคุณป้าของเราเนี่ยแหละค่ะเตรียมการแสดงมาในวันนี้เพื่อต้อนรับท่านรัฐมนตรีด้วยนะคะ การแสดงของผู้สูงอายุจากชมรมผู้สูงอายุบานไม่รู้โรยนะคะ
อืมแค่ชื่อเนี่ยผมว่ากินขาดเลยนะ
ค่ะ
คือบานไม่รู้โรยคือสวยตลอดกาลนะครับคือรวมบนเวทีรวมไปรวมมาเนี่ยผมโอ้โหหลายพันอยู่นะคุณหน่วยนะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าเปี่ยมด้วยคุณภาพจริงๆนะคะชมรมผู้สูงอายุเทศบาล
อืม
บานไม่รู้โรยนะคะของเทศบาลตำบลสนมนี่ เตรียมความพร้อมนะคะการแสดงบนเวทีแห่งนี้นะคะคือรำวงกงก้าค่ะขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านบนเวทีด้วยนะคะเชิญค่ะ
เชิญครับ
สนมถิ่นดอกยาง อนุรักษ์เพลงพื้นบ้านประสานเพลงร็อก อนุรักษ์มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด มีเพลงเบ็ดเตล็ดทั้งเผ็ดทั้งร้อน คนแก่ท่านได้เอามาสอน เด็กๆจะนอนยังอยากจะลุกมาเต้น ยามเย็นๆมาเล่นออกกำลังกาย เล่นให้สบายด้วยเพลงกงก้า แถมท้ายด้วยเพลงแซมบ้า ชัดชัดช่า สนุกถึงใจ
พศสองสี่แปดเก้า ไทยเราเงียบเหงากันทุกคน สมเด็จอนันทมหิดลท่านสิ้นพระชนม์ละไปเสียจากเราท่านสิ้นพระชนม์ละไปเสียจากเราพศสองสี่แปดเก้า ไทยเราเงียบเหงากันทุกคน สมเด็จอนันทมหิดลท่านสิ้นพระชนม์ละไปเสียจากเราท่านสิ้นพระชนม์ละไปเสียจากเรา รำวงละประสงค์มาคู่เอ็นดูละเธอพ่อเนื้อเย็น ความรักกับใครไม่เป็นแล้วว่าอกฉันเป็นอยากจะเห็นหน้าเธอแล้วว่าอกฉันเป็นอยากจะเห็นหน้าเธอ ติงนอติงตะกะติงนอนั่นแน่ติงนอติงตะกะติงนอถ้าแม่มีกล้องแล้วจะถ่ายรูปไว้ ถ่ายไว้แล้วมาดูต่างหน้าชื่อชาติถ่ายไว้แล้วมาดูต่างหน้า เมื่อเวลาเราจากกันไป เรียงได้คู่เอ็นดูและเธอพ่อเนื้อเย็นความรักกับใครไม่เป็นแล้วว่าอกฉันเป็นอยากจะเห็นหน้าเธอแล้วว่าอกฉันเป็นอยากจะเห็นหน้าเธอ คงกาอินโดน้อยเราหญิงชายต้องมารายรำโหราโหราพยายามทำคงกาปกทันน้องละมาดื้อไทย ย่ำทำที่ละมาคงกา ลาลาลาคงกาใจ เพลินพวกเราสนุกเหลือเกินเพลิดเพลินไม่รำมาคงกา เชิญสุขละสนุกเพลิงรารำคงการาเริงใจ เจ้าเงี้ยวดังออกมารำคงกา โซดาออกมารำเอาไว้แม่คงแม่คงปวดใจละกินแล้วชื่นใจออกมาหายกังวลอารวาสลืมถูกยามราตรีคืนนี้ไม่รำมาคงกา ใครใครผ่านก็นิยมร้องเพลงรำคงกาก็ทำนองลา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 คงกา ต่อไปเป็นเพลงคาลิปโซ เชิญมาชมระบำชาชา มโนราเรามาเป็นโช สุดและสาวเรากันมาร้องโชว์โอ้โอ้โอ้ทำนองในจังหวะคาลิปโซ เอ โอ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 โอโอโอคาลิโตพาใจสุขสำราญโอโอโอคาลิโตพาใจสุขสำราญ ฉันมาชมระบำชาชามโนราเรามาเต้นกันโชว์ หนุ่มและสาวพากันมาร้องรำทำทำนองในจังหวะคาลิโต เอ โอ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 โอโอโอคาลิโตพาใจสุขสำราญนั่นนั่นนั่นคาลิโตพาใจสุขสำราญ ต่อไปเป็นเพลงสามชา เดี๋ยวนี้เมืองไทยเป็นเพลงของใคร ไม่ว่าจะไปทางไหนได้ยินแต่เสียงตะคุย ตื่นเช้าขึ้นมาได้ยินน้ำตาจะคุยทุกดอกทุกคงตะคุยเรื่องเจ้าคุยรักเจ้ารัว อาชาชาชา อาชาชาชาที่รักเข้ามาที่ลอน อาชาชาชา อาชาชาชาที่รักเข้ามาที่ลอน สงสารเจ้าคุยไม่รู้ที่ เป็นตัวลิเกไม่มีโบราณตัว ทุกคนตายทุกคนใจร้ายอย่ากลัวเจ้าคุยหลงรักเจ้ารัวกลัวมนุษย์กิน อาชาชาชา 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 ชาชาชา เพลงร็อกแอนด์โรลยุกยักษ์เก้า ร็อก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 แอนด์โรลร้อนแรงนะเต้นยึกยักเหมือนตั๊กแตนอ้าวร็อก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 แอนด์โรลนั้นร้อนแรงนะเต้นยึกยักเหมือนตั๊กแตนยักคิ้วยักเอวยักไหล่ยักคิ้วยักเอวยักไหล่ยักเอวไขว่ห้างเต้นเพลงทักเข้าใจยักคิ้ ชักเป้าไปได้กิ๊กกิ๊กชักเป้ากิ๊กกิ๊กน่ารักชักหนึ่งชักสองชักขึ้นชักหนึ่งชักสองชักขึ้นชักขึ้นถึงคิ้วนั่นไม่น่ารักชักขึ้นถึงคิ้วนั่นไม่น่ารักอ้าวชอบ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  ต่อไปเป็นเพลงแซมบ้าชาชาชา แซมบ้าโอ้แซมบ้า แซมบ้าจริงๆเรามีใครเกินโลกที่ต่างคนเอาไว้ทำเก่งให้ถึงเป็นเช่นนี้ไอ้ที่ต่างเก่งกันทำให้ชีวิตมันมากมายอย่าอึ้งอย่าอึ้งไปสิเอออย่าอึ้งอย่าอึ้งไปสิสิ่งไม่ที่หลอกลวงผู้ชายโอ้แซมบ้า โอ้แซมบ้า เอามันเถิดมา เอามันเถิดมา เอามันมาทำข่าวให้แม่เอากินคนโลกที่พาไปเงียบเสียผู้ได้กี่เสียแม่เอากิน โอ้แซมบ้า โอ้แซมบ้า แซมบ้าจริงๆเรามีใครเกินโลกที่ต่างคนเอาไว้ทำเก่งให้จึงเป็นเช่นนี้เหตุใดจึงสั่งจึงกันทำให้ชีวิตปัญหามากมายอย่าอึ้งอย่าอึ้งไปสิโอ้อย่าอึ้งอย่าอึ้งไปสิสิ่งไม่ดีหลอกลวงผู้ชายโอ้แซมบ้า โอ้แซมบ้า เอามันเถิดมา เอามันเถิดมา เอามันมาทำเขาให้แม่เอากินคนโลกที่พาไปเงียบเสียผู้ใดที่เสียแม่มันกิน กราบขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการแสดงจากชมรมผู้สูงอายุบานไม่รู้โรยนะครับ จากเทศบาลตำบลสนมจังหวัดสุรินทร์เอาปรบมือให้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะรำวงโกงก้าค่ะ
ยอดเยี่ยมมาก
จริงๆแล้วด้วยข้อจำกัดของเวลา